สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับรายวิชาวิทยาศาสตร์พื้นฐาน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 หน่วยที่ 1 ชีวิตกับสิ่งแวดล้อมใน EP 4 พร้อมแล้วเข้าสู่บทเรียนกันได้เลยนะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิต กับสิ่งมีชีวิต สิ่งมีชีวิตมีความสัมพันธ์กันในลักษณะดังนี้ 1. ภาวะการได้ประโยชน์ร่วมกัน เป็นความสัมพันธ์ที่สิ่งมีชีวิตต่างได้รับประโยชน์กันทั้งสองฝ่าย เช่น ผีเสื้อกับดอกไม้ ผีเสื้อดูดน้ำหวานจากเกสรดอกไม้ ส่วนดอกไม้ก็อาศัยผีเสื้อช่วยผสมเกสรดอกไม้ นกเอี้ยงกับควาย นกเอี้ยงจับแมลงบนหลังควายกินเป็นอาหาร ส่วนควายก็ไม่ถูกแมลงรบกวน 2. ภาวะพึ่งพากัน เป็นความสัมพันธ์ที่สิ่งมีชีวิตต้องอาศัยอยู่ร่วมกัน ไม่สามารถแยกจากกันได้ โดยต่างฝ่ายต่างได้ประโยชน์ เช่น รากับสาหร่าย โดยสาหร่ายสร้างอาหารได้เอง โดยอาศัยความชื้นจากรา และราได้รับอาหารจากสาหร่าย ไลเคนคือการอยู่ร่วมกันของราและสาหร่าย 3. ภาวะอิงอาศัย เป็นความสัมพันธ์ที่สิ่งมีชีวิตฝ่ายหนึ่งได้รับประโยชน์ แต่อีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้และไม่เสียประโยชน์ เช่น ฉลามกับเหาฉลาม โดยเหาฉลามจะอาศัยกินเศษอาหารจากฉลาม แต่ฉลามจะไม่ได้ประโยชน์และไม่เสียประโยชน์ เหาฉลามคือปลาทะเลชนิดหนึ่ง มีอวัยวะที่ใช้สำหรับดูดติดกับสัตว์ทะเลที่อาศัยอยู่ 4. ภาวะล่าเหยื่อ เป็นความสัมพันธ์ที่สิ่งมีชีวิตฝ่ายหนึ่งได้รับประโยชน์ แต่อีกฝ่ายหนึ่งเสียประโยชน์ ซึ่งผู้ที่ได้รับประโยชน์เรียกว่าผู้ล่า และผู้ที่เสียประโยชน์เรียกว่าเหยื่อ เช่น สิงโตกับม้าลาย สิงโตจะเป็นผู้ล่า และม้าลายจะเป็นเหยื่อ กบกับแมลง กบจะเป็นผู้ล่า และแมลงจะเป็นเหยื่อ ภาวะปรสิต เป็นความสัมพันธ์ที่สิ่งมีชีวิตสองชนิดมาอยู่ร่วมกัน โดยสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งไปอาศัยอยู่กับสิ่งมีชีวิตอีกชนิดหนึ่ง โดยผู้อาศัยเป็นผู้ได้ประโยชน์ และผู้ถูกอาศัยเป็นผู้เสียประโยชน์ เช่น กาฝากกับต้นไม้ กาฝากเป็นผู้ได้รับประโยชน์ โดยดูดน้ำและธาตุอาหารจากต้นไม้ ส่วนต้นไม้เป็นผู้เสียประโยชน์ คือสูญเสียน้ำและธาตุอาหาร ต่อไปเรามาพบกับกิจกรรมนะครับ ซึ่งในวันนี้เราจะเรียนรู้ในกิจกรรมที่ 1.6 ความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิต ให้นักเรียนเปิดหนังสือไปหน้าที่ 22 นะครับ เรามาดูวัสดุอุปกรณ์ ภาพความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิต 3 ภาพ วิธีทำนะครับ ให้นักเรียนสังเกตภาพความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตที่กำหนด แล้วระบุลักษณะความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิต และเขียนเครื่องหมายถูกในวงกลมหน้าคำตอบที่ถูกต้อง พร้อมแล้วไปต่อกันเลยนะครับ ให้นักเรียนเปิดหนังสือในหน้าที่ 23 นะครับ เรามาดูบันทึกผลการทำกิจกรรมนะครับ จากภาพ 1.1 นะครับ เป็นภาพไก่กับหนอนนะครับ เพราะฉะนั้นผู้ล่าก็คือไก่นะครับ และผู้ที่เป็นเหยื่อก็คือหนอน มีความสัมพันธ์แบบภาวะใดนะครับ นั่นก็คือภาวะล่าเหยื่อนั่นเอง ต่อไปภาพ 1.2 นะครับ ผึ้งกับดอกไม้ ก็คือผึ้งและดอกไม้ ต่างได้ประโยชน์ร่วมกัน มีความสัมพันธ์แบบภาวะ การได้ประโยชน์ร่วมกัน กล่าวคือผึ้งผสมเกสรให้ดอกไม้นะครับ และผึ้งก็ได้น้ำหวานจากดอกไม้ 1.3 กล้วยไม้กับต้นไม้ กล้วยไม้เป็นผู้ได้ประโยชน์ ต้นไม้เป็นผู้ไม่ได้และไม่เสียประโยชน์ มีความสัมพันธ์แบบภาวะอิงอาศัย ง่ายมากเลยใช่ไหมครับสำหรับการบันทึกผลการทำกิจกรรมนี้ ต่อไปเรามาพบกับคำถามหลังทำกิจกรรม ตอบคำถามและเขียนเครื่องหมายถูก หน้าคำตอบที่ถูกต้อง ข้อ 1 นะครับ สิ่งมีชีวิตที่กำหนดให้มีความสัมพันธ์กันแบบใดบ้าง อย่างไร 1.1 ไก่กับหนอน มีความสัมพันธ์แบบภาวะล่าเหยื่อ โดยไก่เป็นผู้ล่า และหนอนเป็นเหยื่อ 1.2 ผึ้งกับดอกไม้ มีความสัมพันธ์แบบภาวะการได้ประโยชน์ร่วมกัน โดยผึ้งดูดน้ำหวานจากดอกไม้ และดอกไม้อาศัยผึ้งช่วยผสมเกสร 1.3 กล้วยไม้กับต้นไม้มีความสัมพันธ์แบบภาวะอิงอาศัย โดยกล้วยไม้อาศัยเกาะต้นไม้ และต้นไม้ไม่ได้และไม่เสียประโยชน์ ข้อ 2 นะครับ สรุปความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตได้อย่างไร ก็คือสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตมีความสัมพันธ์กันในลักษณะต่างๆนั่นเองนะครับ ง่ายมากนะครับสำหรับบทเรียนนี้ ในวันนี้ครูก็ขอจบบทเรียนนี้ไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ